ดูไปเรื่อยๆอ่ะ มีอะไรก็ ไอ้ดูดูไป โอเค โอเคเดี๋ยวเป็นนักข่าวเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล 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 ไม่ค่อยได้ยินอ๋อลุงเหรอเออเออ เออว่าไงก็อยู่ที่โรงงานนี่แหละเออเครื่องยังมีปัญหาอยู่ว่ะ เออฮะ จะมีอะไรดีๆจะบอกเออ เออเดี๋ยวเข้าไปหา โอเคเดี๋ยวเข้าไปหา เอออยู่นี่แหละดูงานเราเออเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเข้าไปหา เออโอเคเดี๋ยวเจอกันเจอกัน โอเคเป็นเป็นไงบ้าง เครื่อง
โอ้พงสบายดี
อ้าวโหว่าไง สบายดีสบายดีหูอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่นายอ่ะ
เออ เออสมบูรณ์สมบูรณ์ทุกอย่าง
เออโอ้โห กิจการใหญ่โตนะ
เออดีว่ะกิจการเข้าท่าดีพักนี้แล้วของพงเป็นไง
อืม โอ้ตอนนี้ก็อย่างนั้นแหละปัญหาโรงงานแก้ไม่ตกว่ะ
อ้าวอีกแล้วเหรอ
เออเมื่อกี้ลูกค้าก็โทรมาต่อว่าส่งงานล่าช้า
อ่ะงั้นไปคุยกันในออฟฟิศดีกว่าไปแล้วไป
โอเคไปไปไป
เออพง ไม่น่าเชื่อเว้ยตอนเรียนเองก็เรียนดีนี่ว่ะแต่ตอนมาทำงานทำการเองเองเจอปัญหาอยู่เรื่อย แสดงว่าเองไม่รู้จะเข้าไปหาข้อมูลใหม่ๆเพื่อมาใช้ในงานของตัวเองอย่างนี้ใช้ไม่ได้พงใช้ไม่ได้
นายพูดอย่างนี้หมายความว่าไงนะ
ก็หมายความอย่างที่ฉันพูดนั่นแหละ จริงๆฉันเข้าไปหาข้อมูลใหม่ๆเปิดหูเปิดตาเปิดสมองให้กับตัวเอง มันมีโครงการใหม่ๆที่มาช่วยในภาคอุตสาหกรรมของพวกเรามีเยอะมากเลย
โอ้โห อะไรจะเวอร์ขนาดนั้นจะเทียบชั้นกับภาคอุตสาหกรรมเลยเหรอ
เฮ้ยเอ็งเคยได้ยินคำคำนี้ไหม IRPUS
IRPUS ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ย
IRPUS เป็นโครงการที่สกว หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ริเริ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีปัญหาในด้านเทคนิค หรือต้องการจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองให้สามารถแข่งขันระดับโลกได้ โดยผู้ประกอบการสามารถส่งโจทย์ปัญหาเข้ามาที่สกว และสกว ก็จะประสานงานไปยังอาจารย์ นักวิจัยในเครือข่ายของสกว หรืออาจจะผ่านไปยังสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ เพื่อสรรหาอาจารย์ผู้ชำนาญการเฉพาะด้าน มาช่วยแก้ปัญหาของเรา
เฮ้ย อย่างนั้นเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับอาจารย์และนักวิจัยด้วยเลยสิ
เฮ้ยพงเองนี่ไม่รู้อะไรเลยวะไม่ต้องสูงต้องเสียอะไรเลย ทางโรงงานไม่ต้องจ่ายเลยสักบาท
แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอที่จะให้อาจารย์มาทำงานแบบฟรีๆ ยิ่งต้องทำทุกวันทุกวันน่ะแล้วเขาจะคุ้มเหรอ
เอ้ย อาจารย์เขาจะมาทำกับเราทุกวี่ทุกวันได้ยังไง การแก้ปัญหาในโรงงานต้องมาปฏิบัติที่หน้างาน และปฏิบัติกันจริงๆ
แล้วแมวที่ไหนมันจะมาช่วยเราล่ะ
อาจารย์เขาจะดูแลให้ โดยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษานะสิ เรื่องนี้แกไม่ต้องห่วงหรอก เพราะโครงการ IRPUS หนึ่งของสกว เขาคิดมาแล้วว่า คนที่จะเข้ามาแก้ปัญหาทางเทคนิค ต้องเข้ามาดู แก้ และทำกับของจริงเท่านั้น
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราก็ยังงงๆอยู่เลย ตกลง IRPUS หนึ่งเนี่ยส่งใครมาแก้ปัญหาให้เรา
ก็นักศึกษาที่กำลังเรียนปีสี่ไง แกยังจำได้ไหม ตอนที่เราเรียนปีสี่นะก่อนที่จะจบอ่ะ เราก็เคยออกไปฝึกงานตามโรงงานเลย
เฮ้ย เอาพวกนักศึกษาเนี่ยนะเข้ามาทำงานในโรงงาน สู้ให้วิศวกรของเราแก้ปัญหากันเอง หรือเชิญอาจารย์เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของเราดีกว่า
แต่นักศึกษาน่ะมีความอยากรู้อยากเห็น มีมุมมองใหม่ๆ ที่แตกต่างจากคนทำงานอยู่แล้ว แถมยังมีไฟแรงด้วยว่ะ ที่สำคัญน่ะมาทำงานกับเราได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างนี้ไม่เรียกว่าคุ้มจะเรียกว่าอะไรวะ
แล้วจะให้เรามั่นใจได้ยังไงว่าเด็กพวกนี้จะแก้ปัญหาให้เราได้จริง
ก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วไง IRPUS หนึ่งน่ะเขาจัดอาจารย์ที่ปรึกษาให้เรา ซึ่งอาจารย์ที่เขาจัดมาให้น่ะสกวเขาดูแล้วว่ามีความรู้ตรงกับที่เราต้องการ และนักศึกษาที่มาฝึกงานกับเราน่ะอาจารย์ที่ปรึกษาเองก็ต้องมั่นใจว่ามาช่วยเราได้ เขาถึงยอมร่วมโครงการกับเรา
แล้วตัวอาจารย์เองเขาทำอะไรล่ะ
อย่างฉันน่ะได้อาจารย์มาให้คำปรึกษาตั้งแต่เริ่มต้น จนได้ผลิตภัณฑ์ต้นแบบ รวมถึงการทดสอบในห้องแลบด้วย
และตอนจบโครงการล่ะมันเป็นยังไง
ตอนจบน่ะมีการนำเสนอโครงงานให้กับทางโรงงานและสกว จำได้ว่าตอนนั้นน่ะฉันกังวลพอสมควร อยากให้งานออกมาเป็นที่พอใจของทุกฝ่าย เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสขอทุนสนับสนุนจากสกวในปีต่อไป ไงพงษ์ถึงตรงนี้เองพอเข้าใจยังวะ
เอ๊ะ ถ้าเป็นสิ่งประดิษฐ์หรืออุปกรณ์ตัวใหม่เนี่ยแล้วใครจะเป็นเจ้าของวะเนี่ย
ตรงนี้ทางสกวเขาระบุชัดเจน หากมีผลงานและผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากทรัพย์สินทางปัญญา ก็ให้มีการตกลงกันก่อนตั้งแต่เริ่มโครงการ ระหว่างอาจารย์ที่ปรึกษาและผู้ประกอบการ แต่ถ้าไม่ต้องการเปิดเผยข้อมูล ก็คืนเงินให้กับสกวไปซะ เป็นไงพงษ์มันดีนะ ที่มีหน่วยงานวิจัยและพัฒนา เข้ามาช่วยผู้ประกอบการอย่างเราเรา โดยที่ไม่คิดมูลค่าเลยสักบาทอะ ถ้าใครรู้อย่างนี้ไม่สนใจไม่รู้จะว่าไงวะ
อันแน่ว่าแต่ว่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่านายเจ๋งใช่ไหม
ไม่อย่างนั้นหรอกที่ฉันพูดมาทั้งหมดอ่ะมันเป็นประโยชน์สำหรับแกจริงไหมวะ
ก็น่าสนใจนะเพราะว่าโรงงานของเราก็มีปัญหา ว่าแต่โครงการเนี้ยจะติดต่อได้ยังไงล่ะ
เอางี้สิ ไปที่ฝ่ายอุตสาหกรรมสกวชั้นสิบสี่อาคาร เอส เอ็ม Tower หรือติดต่อโดยตรงที่สำนักงานโครงการ IRPUS ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีสำนักงานประสานงานในสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ เรียกว่าสะดวกที่ไหนไปที่นั่นแล้วกัน
และถ้าเราไม่สะดวกจะไปติดต่อเขาโดยตรงเนี่ยพอจะมีวิธีอื่นอีกไหมเพราะเราไม่เคยติดต่อสกวเลย
เอ้ยมีวิธีติดต่อสกวตั้งหลายรูปแบบโทรศัพท์ แฟกซ์หรือดูข้อมูลทางด้านเว็บไซต์อ่ะจด ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ อาร์ พุช ดอท โอ อาร์ จี สแลช ไอ พุช หนึ่ง แต่ต้องสมัครภายในเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้น
เรายังสงสัยอีกนิดนึงว่ะ ถ้าส่งโจทย์ปัญหาไปแล้วเนี่ย จะรู้ได้อย่างไรว่าเขาสนใจ
ตรงนี้ มันขึ้นอยู่กับลักษณะของปัญหามากกว่า สกวจะดูว่ามีความสำคัญหรือมีผลกระทบต่อภาพรวมของอุตสาหกรรมหรือเปล่า ลองส่งไปดูเถอะนะเขาพร้อมจะให้ข้อมูลเราอยู่แล้ว
เฮ้ยกลับบ้านก่อนนะเว้ย
เฮ้ยคุยกันอยู่ดีๆจะขอกลับไปดื้อๆได้ไงเนี่ย
เฮ้ยจะรีบไปติดต่อโครงการ IRPUS เขาไปแล้ว
เอาจะขอบคุณสักคำแล้วก็มีเลยเฮ้ยตังค์ที่ติดอยู่ไปไหนตังค์อ่ะโอ้โหนิสัยเดิมๆเหมือนเรียนอยู่เลยวะเนี่ย